สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับ แล้วนี้จะมาสอนฟาร์ม Reroll รายวันกันนะครับว่าใน 1 วันเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยวิธีการฟาร์ม Reroll นี้เราจะเน้นแค่รายวันก่อนเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่อง Dungeon Event Raid เนี่ยจะไปอยู่ในคลิปของ ID ใหม่ที่เราเพิ่งปั้นกันนั่นเองนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับรายวันคนที่เพิ่งกลับมาเล่น หรือว่าคนที่คนเล่นเก่านะครับเราจะมาสอนกันว่ารายวันเนี่ยเราควรฟาร์มอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือง่ายๆนะครับ challenge รายครึ่งชั่วโมงกับรายวันนั่นเองนะนี่มันจะมีเป็นตัวนี้นะครับ challenge ราย 30 นาทีนะครับก็คือครึ่งชั่วโมงแล้วเป็น regular challenge นี่แล้วก็จะได้1 reroll ต่อครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วมันจะ reset ก็ต่อเมื่อครบครึ่งชั่วโมงที่เราทำการลงไปนั่นเองนะครับเผื่อใครงงก็ feel ประมาณถ้าเราลงช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับมันก็จะต้องไปลงอีกทีก็คือตอนบ่ายสองนะครับนี่มันจะนับตั้งแต่ที่เราเล่นเสร็จเนาะ ต่อให้ challenge รีถ้าเราเพิ่งเล่นจบไปมันก็จะต้องรออีกครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ Daily Challenge นี่24 ชั่วโมงเหมือนกันเลยนะครับเวลามันจะมี reset บอกตรงนี้ แล้วก็มีเป็น weekly อันนี้ช่างมันไปนะครับนี่อันนี้เป็นจุดที่ 1 แล้ว จุดที่ 2 เลยคือบอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยเพิ่มมาแบบโอ้โหเยอะมากนะครับคือขวาล่างตัวนี้นั่นเองเนาะตรงนี้นะครับมันจะมีอีเวนต์ตรงนี้นี่เราก็กดดูได้นะครับว่าอีเวนต์ที่เราต้องทำมาอยู่ตรงไหนไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้คือ quest EVO นะตัว Summer ใครยังไม่ทำก็รีบทำก่อนน่าจะดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ quest ตัวนี้นะเหมือนจะรีรายวันจากที่ดูเพราะว่าเมื่อวานนี้ลองลงไปแล้วนะครับอันนี้เราจะได้ทั้งหมด 20 reroll นะถ้าเราเอาไปซื้อใน Event Shop ตัวนี้ หรือถ้าใครอยากได้ Shiny ก็มาซื้อเป็นShiny Treasure ตัวนี้ก็ได้นะครับมันจะให้เลือกตัวใน Summer นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่เขาบอกว่า give UA give Shiny Unit นะนี่เราก็ไม่ได้ลงนี้ได้ 20 อันนะครับแล้วก็จะมีอีก quest หนึ่งคือมาอันนี้เป็น quest เฉพาะตัวหน่อยนะครับก็คือต้องใช้เป็นอิจิโกะนั่นเองตัวนี้บอกเลยว่า dev อวยมากๆ จนคิดว่าอาจจะมีเป็นในส่วนของตัวระดับ Vanguard ของอิจิโกะมาหรือเปล่า แต่เห็นเป็นโกโจซะมากกว่านะ ตรงนี้ได้อีก 10 reroll นะครับแปลว่าตอนนี้เนี่ย reroll ที่เราได้ในนี้นะครับแค่ในนี้นะคือ 30 reroll แล้ว แล้วก็มี Daily Challenge ตัวนี้ ถ้าเราลงคูณ 2 เนี่ย รายวันเราจะได้ประมาณ 6 นะครับ รายครึ่งชั่วโมงจะได้ครั้งละ 2 สูงสุดอยู่ที่ 24 นะครับ ส่วนถ้าไม่มีคูณก็จะอยู่ที่ 12 reroll ต่อวัน ก็จะเป็น Daily Challenge ตัวนี้อีกเป็น 6 reroll นั่นเองนะครับแหมคุ้มๆเลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ 60 reroll แล้ว อันนี้รายวันนะเน้นย้ำคำว่ารายวันนะครับ นี่ รายวันอีกนิดๆหน่อยๆมันจะมีเป็นพวก ของในด่านซะมากกว่านะครับก็คือการลง Infinity นั่นเองของในด่านเดี๋ยวคนจะงง มันเป็น quest ตัวนี้นะครับ เป็น Daily Quest นะลง Infinity ให้ครบ 50 wave นะครับ นี่เห็นไหมก็จะมีเป็น reroll ให้ จากที่ดูคือจะมีทั้งหมดประมาณ 3 quest นะน่าจะ 3 quest นะมาดูตรงนี้ได้นะครับ3 quest ก็คือถึง 50 ได้ 1 roll เห็นไหมนี่3 quest นี้นะครับ3 reroll แล้วนี่เลยนะครับก็วันหนึ่งเนี่ยต่ำๆเนี่ยประมาณ100เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อพวกในร้านเนี่ยเราก็จะมีอีกนะเราก็จะมีเป็น bounty ตรงนี้นะครับ วิ่งมาที่ story นะ Story ตรงนี้นะครับ เอาจริงมันจะมี Enemy Index ด้วยแต่อันนี้เดี๋ยวไปสอนในอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าคลิปนั้นเดี๋ยวจะรวมเป็นวิธีการหา Reroll สำหรับมือใหม่เลยแล้วกันนะ อ่ะอันนี้ผิดอันนะครับตัวทีนี่มาคุยตรงนี้แล้วก็กด Bounty ตัวนี้ไปนะครับ Bounty ตัวนี้จะได้หมด10 Reroll นะครับอ่ะลงได้ทั้งหมด10รอบนะนี่มี Bounty Lift ตัวนี้อยู่นะ ขวาล่างตรงนี้นะครับนี่รีรายวันเหมือนกันนะครับเนี่ย70 Reroll แล้วนะต่อวันนะครับเออ70หรือ80แล้ว ก็ช่างมันไปนะครับ แล้วก็มีเป็นในส่วนของจริงๆก็แอบแวะไปนิดนึงคือในไอ้พวกชาไอ้ achievement ตัวนี้นะครับแนะนำให้ทำให้ครบนะ ช่างมันไปนะครับแล้วก็มีการฟาร์มรายวันไม่ใช่ฟาร์มรายวันฟาร์มได้ทุกวันเลยนะครับถ้าเรามีเพชรมากพอคือการ summon หา Shiny Unit นั่นเองนะ ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3Times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคด้วยนะครับว่าเคลียร์รายวันยังไงให้เสร็จเร็วนะครับไม่ใช่ว่ารายวันเราเรียกเคลียร์ stage ตัวนี้นะครับนะเคลียร์ 25 ด่านเลยนะครับแต่เราจะเสร็จไอ้เจ้า 25 stage ตัวนี้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะเราสามารถเอาไปลง Odyssey ได้การลง Odyssey นี้เราต้องเวล 30 ขึ้นไปนะครับบอกก่อนเลยแล้วก็ถ้าใครไม่มีอิจิโกะจะไม่สามารถทำ quest นี้ได้เพราะว่า quest ก็บอกอยู่นะว่าเราต้องใช้เป็นอิจิโกะนะusing อิจิกะเนี่ยเซลเลอร์นะครับตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผิดขออภัยด้วยนะครับ นี่เราก็วิ่งมานะครับตัวละครที่แนะนำให้เอาไปเนี่ยเป็นตัว skill กดนะมี skill กดที่เอาไว้แบบเหมือน nuke อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับขอแค่ nuke ได้หรือว่าเป็น skill กดที่ทำ damage หมู่อะไรพวกนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นซองหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคากุยะก็ได้เป็นพวกกิลกาเมชเซเบอร์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับถ้าเรามีนะ พกไปเยอะๆนะครับเพราะในโหมดที่เราเล่นเนี่ยจะเป็นโหมดในส่วนของตัวโหมดที่ไม่สามารถใช้ trade ได้นี่เองนี่แล้วก็ลูขาเนี่ยปลดโล่เพราะเผื่อเจอด่านนินจานี่ limitless mode เอ้ย limitless mode ตัวนี้นะครับ ของที่เราจะได้ก็มีทกทอง reroll ด้วยอันนี้ได้ reroll ด้วยนะครับถ้าเราไปชั้นสูงๆนะยิ่งบวกสกอร์เยอะๆมันก็จะยิ่งให้ reroll เราเยอะนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ reroll เยอะสิเรียกว่าไปชั้นสูงๆเร็วนะครับ ในโหมดนี้จริงๆไม่ได้ลงลึกมากนะครับส่วนตัวไม่ได้เล่นจริงจังเพราะว่ารู้สึกว่าเอาไว้ทำ quest ก็พอนะครับมันจะมี Odyssey Shop ที่เอาไว้แบบช่วยฆ่ามอนเคลียร์มอนหรือว่าเป็น buff unit เราอะไรพวกนี้มีอยู่นะครับตรงนี้ก็คล้ายๆกับ dungeon เองแหละคล้ายๆกันนะครับ อันเนี้ย unit เริ่มต้นเราได้เป็นคากุยะมาไม่เป็นไรนะครับเราก็กดเริ่มไปกดวางตัวละคร1ตัวนะครับแล้วก็ skip wave รัวๆได้เลยนะครับรอมันขึ้น wave 1นะ ปุ๊บนี่เห็นไหม เราก็จะสามารถ skip wave ได้เลยนะครับนี่เป็นข้อดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคากุยะเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถกดกลางอาณาเขตแบบนี้ได้นะครับปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะฆ่าบอสในด่าน JJK ได้เลย แต่ข้อเสียคือมันจะพับมาตีตรงนี้นะครับอันนี้คือแอบข้อเสียนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็แค่รอบอสมันออกมานะครับแล้วเราค่อยกด skill ก็ได้แค่นี้เลยนะครับนี่ก็เป็นวิธีฟาร์มง่ายๆนะ เดี๋ยวปรับภาพให้มันดูน่าดูอีกสักนิดนึงนะครับ แม่ นี่ โอเคสวยแล้วนะครับ สวยตาบอดเลยนะ แค่นี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็กด skill ไปก็ได้นะหรือว่าจะกางอาณาเขตให้มัน warp มาตีข้างหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ cooldown 1วิเราต้องไป กางกันหนึ่งก่อน ปึ๊บ นี่เห็นไหม มันก็ warp มาตีแล้วเวลากางอาณาเขตแล้วกด skill ไปก็ได้แบบนี้นะครับแค่นี้ก็เคลียร์เสร็จแล้ว1ด่านอันนี้คือ1ด่านเท่านั้นนะครับหลังจากนี้นะครับสมมุติถ้าใครไม่ได้อิจิโกะเริ่มต้นเนี่ยแนะนำให้เลือกเป็นอิจิโกะมาแบบนี้นะครับมันจะบวกเข้ามาในสล็อตตัวนี้เนาะนี่แต่ละด่านก็จะมีให้การ์ดให้เลือกแบบนี้นะครับมันจะมีการเพิ่มตัวละครถ้าบวก0นี่คือเพิ่งเพิ่มมานะถ้าบวก1ก็คือเพิ่ม max นั่นเองเพิ่ม cap ตัวละครนะครับตอนนี้เห็นไหมเราวางได้อย่างละตัว2ตัวแบบนี้ แต่ถ้าเราแบบพอเพิ่ม cap ไปแล้วมันก็จะวางเพิ่มได้อีกนะครับ นี่ไม่ยากนะปึ๊บกดอัพไปวางคาเงะสักตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะ แล้วก็ทำวนอย่างนี้25ด่านนะครับเดี๋ยวเราลองทำให้ดูนะว่ามันจะจบกี่ wave จบกี่นาทีนะเร็วสุดนะครับเดี๋ยวจะพยายามให้มันจบเร็วสุดให้นะ เราสามารถมาดูได้ตรงที่stat info ตัวนี้เลยนี่มันจะมีขวาบนบอกนะครับว่าเราเนี่ยเล่นไปกี่ครั้งแล้วจบไปกี่ครั้งแล้วนี่เองเนาะ เดี๋ยวเราลอง speedrun ดูนะครับว่ามันจะจบกี่ wave ไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวเราเร่งความเร็วให้ดูนะครับจบกี่ wave คืออะไรจบกี่วินาทีหรือว่ากี่นาทีนั่นเองเนาะแวะมาบอก trick นิดนึงนะครับสำหรับตัวฟาร์มเงินเนี่ยจริงๆแนะนำให้เอาเป็นไอ้ทาการุดะมาซะมากกว่าเพราะว่ามันจะ cap ตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะครับวิธีการฟาร์มเงินในนี้ก็คือกดเริ่มไปนะครับกดฟาร์มตัวละครนี่กดอัพตัวทองไปกด skip wave 1 wave นะครับแล้วก็อัพเพิ่มอีกนะเรามาเริ่มก่อนนะครับปุ๊บนี่แล้วก็อัพให้ตันแบบนี้แล้วก็ วางตัว damage สักตัวแล้วก็ skip ได้รัวๆเลยนะครับแค่นี้เราก็ได้ตังค์รวยๆแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เนาะ
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving.
You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the patient lasts. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm
ตอนนี้เราลงมาทั้งหมด 24 รอบแล้วนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าเร็วกว่านี้มันจะเร็วได้กว่านี้อีกนิดหน่อย แต่จริงๆก็บวกลบ5ประมาณ 5 นาทีประมาณนี้แหละครับครึ่งชั่วโมงเสร็จพอดีเนาะสำหรับ quest เคลียร์ story เอ้ย stage 25 รอบนะครับ ใครมีวิธีที่เร็วกว่านี้ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเร็วสุดแล้วนะครับ Monarch เนี่ยตอนนี้แตะไม่ยากอย่างที่คิดแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีอีเวนต์ผลัดเปลี่ยนมาเรื่อยๆ ในส่วนของอีเวนต์ขวาล่างนะครับ สำหรับตารางอีเวนต์ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูตัวเกมเข้ามาดีกว่านะเวลาอีเวนต์ที่มันเหลืออยู่มันจะมีบอกด้วยนะครับว่าเหลือกี่วันนี่เรามาดูได้นะครับ เห็นไหมนี่มันจะมี remaining ตัวนี้นะครับว่าเหลือกี่วันอันนี้ 13 วันนะสำหรับเจ้าตัว Sunday Summer นะครับอันนี้ก็คือ Evo ตัวละครแล้วก็ได้เหรียญ ตัวละ 15 reroll เลยนะครับเห็นไหม15 reroll แล้วก็มีเป็นตัวรับอีก 30 reroll นะครับน่าจะเห็นกันอยู่แล้วล่ะใครรำคาญขอไว้ด้วยนะคำนี้กราบขอประทานไว้จริงนะครับนี่แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับquest reroll เอ้ย quest ลง stage นี่เราก็จะได้เป็น 20 เหรียญนะเอามาแลกตรงนี้ได้นะครับโอ้อิ่มๆเลย20 roll ฟรีๆนะครับปึ๊บไม่แล้วก็ส่วน quest อิจิโกะเราจะได้เป็น Familiar ด้วยนะครับ Familiar ตัวนี้ดีมากนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็ประมาณนี้กันนี่ก็จะเป็นวิธีการหา reroll เรียกว่ารายวันแล้วกันนะครับสำหรับนี้ครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ